สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับมื้อนี้อู๋นำไชยก็อน้ำโชคอะมาอัดคลิปอีกเช่นเคยเนาะ
ค่ะ
มื้อวานบ่ได้อัดเนาะอน้ำโชค
แม่นค่ะ
เมื่อยคักเนาะเพราะว่าอู๋นำไชยก็ว่าสิเตรียมคลิปมาเรียบร้อยแล้วครับพอดีมื้อนี้มีดับล่างเฉินหลงเนาะ
แม่นค่ะ
เลยจะลงให้ เอฟ ซี ก่อนที่จะไปอ่าขุดมันต่อมื้อนี้น่าจะแล้วบ่แล้วก็มื้ออื่นเนาะ
ค่ะ
มื้ออื่นแล้วแน่ๆแต่ว่ามื้อนี้ก็คันเร่งอีหลีก็แล้วครับนี่แหละครับ
เทิงทางมันยากอยู่
เรื่องทางมันมายากครับท่านผู้ชมทางตะยานครับต้นบักยางเหนียวน้ำโศก
น่าสิเป็นบักบกบ่
บักบก
แม่นค่ะ
นั่นอยู่บ่
คันมันแห้งมันสิเป็นหน่วยดำดำเอาไปทุบน่ะแหม
อืมคลิปนี้ครับก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีเด้อครับผมที่นำข้อมูลตัวเลขแอดเฉินหลงมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับเดี๋ยวตัวเลขผมก็สิพาไปเบิ่งอยู่สวนป่ายางหัวป่าปาม
ค่ะ ป่าปาล์ม
ป่าปามครับลงไปทางก็สิไกลแน่เนาะออน้ำโศก
มีแต่ไร่มัน ไร่อันนี้
ให้มันคือ
รถมาแล้วบาด
ตัวอีแตนผู้ใดเหรอน้ำโศก
รถเขาเจ้าค่ะ
รถข้าเจ้าเต
ค่ะ
อืม
เราก็สิไป ไปถ่ายหม้องใหม่ก่อนบาด
ไปไทยไม่ก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวเลขเนาะครับอยู่สวนปาล์มแต่ว่าก่อนอื่นผมก็ต้องย้ายรถไปวิวอื่นแหละครับไปเฮาหอมน้ำโศก
ค่ะ
อีแตนมาแล้วท่ากระหังหน่อยไปเบิ่งตัวเลขเชิญลงน้ำกันได้เลยครับเอามาหอดแล้วเนาะหอมน้ำโศก
<laughs> ค่ะ
ครับมื้อนี้ก็คลิปแรกของวันครับผม
แม่นค่ะ
เดี๋ยวขุดมันเฮ็ดเวียกอยู่นี่เรียบร้อยแล้วก็สิตามแนวทางตัวเลขเหมือนเดิมเนาะออน้ำโศก
แม่นค่ะ
ครับช่วงนี้ออน้ำโศกอะมาเล่นอยู่ทงไฮ่ทงนานี่แหละครับอยู่เฮียนกับว่ามีหมู่เนาะ
ค่ะ
เหงานี่แหละครับมาเล่นกับน้องพอดีมื้อนี้บ่บ่ได้ไปโรงเรียนนำเนาะ
ค่ะ
มาเฝ้ากันอยู่เถียงนานี่แหละครับอยู่เถียงนาหน่อยกะเอาบ่หันลบรถอีแตนเนาะก็เลยขี่มาไกลเถียงนาก็อยู่มุมพุ่นนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับสวนปาล์มคลิปนี้ดับล่างเฉินหลงมาแล้วเด้อครับถ้าติดอ่าเลขเด่นเลขวิ่งเซียนท่านใดหรือว่าอ่า
ค่ะ
เอฟ ซี ท่านใดเนาะครับก็ขออภัยเด้อครับก็ลองเบิ่งครับงวดที่หนึ่งร้อยหกสิบสองครับผมสำหรับดับล่างเฉินหลงเดินดีมีงวดเก่ากับงวดใหม่เทียบให้ เอฟ ซี พร้อมเด้อครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ขอเกินหัวหมวนจักข้าวก่อนนะครับเพื่อจะให้ครบแปดนาทีขอน้ำโชคเลขเล่าเพียงใดสมมื้อนี้
ทันได้ตามอีกอยู่ค่ะ
ท่านได้ตาม
ค่ะ
เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิได้เมียก็จังไปตามเนาะ
ค่ะ
ครับ นี่แหละครับ ไปหาโรงพยาบาลเซวันเมื่อใดอีก
อาทิตย์หน้าค่ะ
อาทิตย์หน้าโอ้ไปหาหมออีกแล้ว ที่บ่ได้นอนอีกติ
อืม
หัวใจเต้นแรง เกินเลเวลครับท่านผู้ชม ปกติก็ให้แปดสิบประมาณนี้เนาะ
บ่ให้ถึงร้อยจักเทื่ออันนี้ร้อยกว่า
ปัดใด อยู่โรงพยาบาลร้อยสี่สิบมันบ่ อยู่อนามัยมื้อก่อนนี่แหละครับท่านผู้ชม ร้อยซาวครับ เกินเต้นอย่างแห้ง จักเป็นจังไดคือเต้นแห้งแท้เนาะ
จักนำค่ะ
ยาเฮียงก็บ่ได้กิน กินแต่ยาหมอให้บำรุงซะมันล่ะครับ เต้นแรงสงสัยคิดมาก ครั้งแรกกับออมน้ำโชคเนาะครับก็ย้านแน่ ไปเบิ่ง การออกลูกจังซี่เนาะคิดไปเรื่อยเนาะครับ เอาธรรมดาเนาะครับท้องแรก เสื้อผ้าลูกจังซี่ซื้อมาไว้ทาแล้วครับท่านได้เห็นพร้อมว่าผู้ชายหรือแม่หญิง ฟ้าวแม่มือใหม่เป็นจังซี่แหละครับ ห่าวแน่เนาะครับท่านผู้ชม เอา ลองเบิ่งครับแนวทางมื้อนี้เป็นเลขบ่น่าลงทุนเลขดับครับ ให้มันก็อยู่พุ่นล่ะครับท่านผู้ชม มีจักไรก็เอาน้ำโศก
อยู่นี่บ่
พุ่นแม่น
บ่สิบบ่แม่นบ่ของไอ้
สิบกว่าไรอืม
สิบน่าจะสิบ
น่าจะสิบนี่แหละครับ มื้อนี้เรียกว่ามื้ออื่นแล้วแท้ๆแต่ว่าทางสิมานี่
ค่ะ
สุดยอด
เป็นชั่วโมงนะครับ
แม่นครับ ทางบ่ดี
ได้ย่างเอา
ได้ย่างเอาแหละครับท่านผู้ชมแต่ว่าหม้องนี้ยังแน่นดีเนาะ
แม่นมันอยู่ค่ะ
หม้องนี้ไข่แน่อยู่ครับเป็นทราย พุ่นนะครับสวนปาล์มป่าปาล์ม ใหญ่ยาวสุดหูสุดตาพุ่นแหละครับท่านผู้ชม มาถ่ายวิวบรรยากาศคลิปแรกครับผมแล้วก็ฟ้าวกินข้าว ลงไปขุดมันเฮ็ดให้มันแล้ว ถ้ามีเวียกงานอยู่ทางเพียก็มาเนาะน้ำโชค
ค่ะ
อยู่พุ่นก็เรียบร้อยหมดแล้ว ตัดหญ้ากันแท่หน้ามันก็เกิดขึ้นแล้วแต่ว่าอย่างหน่อยเราก็ได้ไปฉีดโฟมูลเขาแล้วก็ หว่านปุ๋ยซอยพ่อใหญ่ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ลดภาระทางสองเถาอยู่เฮียนเรียบร้อยแล้ว ก็มาบ้านห้วยยางอีกครับ ก็ขออภัยทุกท่านเด้อครับที่ผม ลงคลิปล่าช้าแน่หรือว่าลงคลิปหน่อยในช่วงนี้เนาะครับ ก็บ่ค่อยมีเวลาครับผม อู๋นำไชยก็ มาเฮ็ดเวียกทางเพียก็ ถ้าแล้วแล้วก็รอบปีหน้าพู้นแหล้วเนาะเอาน้ำโชค
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นปลูกมัน ตอนอู๋นำไชยมาเสียหญ้ามันซอยเอาน้ำโชคยังน้อยๆต่อไปนี้ก็สิอัดคลิปอย่างแบบ รวดเดียวยาวๆไปเลยเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับ รถผู้ใดมาแล้วเอาน้ำโชค
รถไถ
รถไถ เอา มาเบิ่งตัวเลขนำกันครับ ดับล่างเฉินหลงครับผม นี่ครับ ดับล่างเฉินหลงงวดวันที่สิบหกกันยายนหกสิบแปดครับ นี่วันที่หนึ่งอ่า วันที่หนึ่ง สิงกันยายนนี่เนาะออน้ำโศก
ค่ะ
อ่าวันที่หนึ่งกันยายน นี่แหละครับบ่ได้ลงคลิป เมื่อวานนี้เบอร์จักหน่อยเลยครับท่านผู้ชม ดับล่างเก้าเม็ดเดียวงวดที่ร้อยหกสิบเอ็ด เอาอยู่ด้วยครับท่านผู้ชมล่างบ่มีเก้ามีแต่สามกับหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ส่วนอ่างวดไม่ล่าสุด ดับล่างสามครับผมงวดบางหันออกสามหนึ่งไปแล้วงวดนี้ดับสามไปเลย เอาลองเบิ่งครับผม อ่า เอฟ ซี ทางช่องบอกว่า อ่า เลขแต่ละสำนักมันดับบ่คือกันแต่ว่าของแอดเซนหลงงวดที่ร้อยหกสิบสองด้วยครับผม ก็ลองเบิ่งครับเป็นเพียงแนวทางเนาะ
ค่ะ
ครับอ่าเป็นลดต้นทุนได้ เอฟ ซี บอกว่าเจ็ดหรือว่าแปดหรือว่าหกดับ กาสิอีกเรื่องหนึ่ง รอเบิ่งมือเลขออกเนาะ
ค่ะ
ลังเทียนี่ก็ดับบ่อยู่ ลังเทียลังเชียนก็ดับบ่อยู่ อ่าลองเบิ่งครับผมอยู่ที่ความศรัทธาของ เอฟ ซี ทางช่อง มักกะจัดคัดกะพานนี่แหละครับ หลากหลายเซียนหลากหลายสำนักครับ ลังเขามา อันนี้ก็ บรรยากาศช่วงนี้เขาเจ้ากับขุดมันดีเนาะเอาน้ำโศก
มันสิเน่าตัวเก่า
มันสีเน่าครับฝนตก เอฟ ซี ทางช่องมีไฮมันหรือว่าสวน ต่างๆเนาะ ฝนตกห่ำนี่ก็ต้อง
แม่น
ขุดออกอยู่แล้วเนาะมันเน่าบ่ได้ราคาพร้อม
แม่นค่ะ
แต่ขนาดเอาไปขายจังซี่เขาเจ้าก็จมให้เด้ลางเที่ยตาสั่ง
มัน แม่น
มันเหม็นมันเน่าทั้งดิน ธรรมดาแหละครับเกษตรกร ซุมื้อนี้ครับนอกจากไปเมืองนอกเนาะ
ค่ะ
จังสิได้มีเงินมีทอง นี่แหละครับนำบ้านเฮาก็พอได้ใช้ แต่ว่าบ่มีเงินเก็บเงินก้อนคือยังไปเมืองนอก เกษตรเขาดี นี่แหละครับ อยู่ประเทศไทยเฮาก็ทางไปแต่ทางนี่แหละบ่ดีแล้ว เอาแคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชมดับล่างเฉินหลงครับ งวดวันที่สิบหกกันยายนหกสิบแปดดับล่างสามเม็ดเดียว งวดที่ร้อยหกสิบสองครับ นี่แหละครับรีบลงด่วนๆไปเลย วันนี้ก็อาบน้ำแต่เช้าเนาะ
ค่ะ
ลุยคลิป ให้ เอฟ ซี ครับที่แรกนึกว่าจะแล้วแต่มื้อวานแล้วเลยบ่ได้ลงคลิปเนาะน้ำโศก
ค่ะ
สิกาแบบมาแต่เช้าแบบ แต่ว่าบัดรถค่าบัดนี้
รถค่ะ
รถลม เสียเสียวเลยครับท่านผู้ชม
มื้อนี้แฮ่งสิคัก
มื้อนี้โอ้เสียดายครับมื้อนี้กับมื้ออื่นนี่แหละสิแล้ว
มันมายาก
ค่าเดียวมื้ออื่นบ่ฮอดค่ำ ฮอดค่ำซุมื้อเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับก็เลยบ่มีเวลาลงคลิปฮอดเฮียนกับอาบน้ำ ยืดเหยียดจักหน่อยมันปวดคิงเนาะท่านผู้ชม
ค่ะ
หมดมื้อ ปานเล่นกีฬาพุ่นล่ะครับ เอานี่แหละครับแคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีๆดับล่างเฉินหลงพร้อมนะครับดับสามงวดที่ร้อยหกสิบสองครับ เอาท้ายคลิปนี้มาปิดคลิปครับบาดนี้ออน้ำโศก
ค่ะ
อ่าให้ เอฟ ซี ทางสองอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเนาะ
ค่ะ
ครับ สุขๆมันๆนำกันครับวันที่สิบหกกันยายนหกสิบแปด ถ้าเป็นเลขดับกับเบาๆเอาครับเดี๋ยวแต่ความศรัทธาเลขดับแต่ละเซียนแต่ละสำนักเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ